วิเคราะห์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง กับผมพีระพงษ์เฉินนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมาดูกันในเรื่องของรายการที่รอกันมานานนะครับ วันนี้จะเป็นเกมแรกครับเจ้าบ้านอย่างกาตาร์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอกวาดอร์นะครับซึ่งรายการนี้นะครับ ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อน เกมนี้จะเป็นเกมแรกนะผมส่วนเกมที่เจอกันเมื่อเกมล่าสุดนะครับเป็นในเรื่องของ กระชับมิตรนะครับก็เป็นทางกาตาร์ได้ชนะไปที่ สี่ ประตูต่อ สาม เกมวันนั้นก็เอกวาดอร์โดนใบแดงไปทั้งหมดทั้งสองใบนะครับ ส่วนฟอร์มโดยรวมของเจ้าบ้านอย่างกาตาร์นะเดี๋ยวผมจะขอพาไปดูเลยนะครับ ฟอร์มโดยรวมของกาตาร์นะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับ ก็ชนะ สี่ เสมอหนึ่งนะครับ เกมที่เสมอเสมอกับชิลีนะผมไปที่ สองสอง ส่วน สี่ เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะทางด้านโกเตมาลานะผมที่ สองศูนย์ ชนะฮอนดูรัสนะผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะปานามาหนึ่ง สอง หนึ่งนะครับแล้วก็เกมล่าสุดครับเจอกับแอลเบเนียครับชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับเล่นที่สนามกลางทั้งสองเกมรวดนะครับส่วนฟอร์มในบ้านของพวกเขานะครับในเรื่องของ ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ แบ่งเป็นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับเรารู้ได้ครับจาก สี่ เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย กาตาร์ไม่แพ้ใครเลยนะครับมีแค่เสมอกับสโลวาเนียนะครับผมไปที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วหลังจากนั้นก็ชนะมาตลอดนะครับ ต่อไปเรามาดูผู้มาเยือนวันนี้กันบ้างนะครับ ผู้มาเยือนวันนี้ครับเอกวาดอร์นะครับในเรื่องของ ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาโดยรวมพวกเขานะครับผมทั้งหมดนะครับในเรื่องของกระชับมิตรทีมชาตินะครับ แบ่งเป็นชนะหนึ่งเสมอสี่ไร้พ่ายนะครับแต่ก็ ถ้าเกิดวัดฟอร์มกันเนี่ยผมมองว่า กาตาร์ดีกว่านะครับเพราะว่ากาตาร์ยังมีชนะใช่ไหมครับแต่ว่านี้จะแบ่งเป็นเสมอซะส่วนใหญ่นะครับส่วนสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเจอกับซาอุครับเสมอที่ ศูนย์ศูนย์ เจอกับญี่ปุ่นก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เจออิรักเสมอกับอิรักเป็นที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อเกมล่าสุดครับเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับแบ่งเป็นชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ เกมที่แพ้แพ้กับปารากวัยผม สามหนึ่ง แล้วก็มีชนะชิลีด้วยครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ นัดนั้นก็ชิลีโดนใบแดงนะครับผม แล้วก็มาดูในเรื่องของอันดับตารางคะแนนไม่มีอะไรนะเพราะว่าเกมวันนี้จะเป็นเกมแรกนะผมมองว่าทั้งสองทีมน่าจะ สู้สนุกแน่นอนนะแล้วก็วันนี้เจ้าบ้านอย่างกาตาร์จะมาในแผนการเล่น สี่สี่สอง นะครับ หน้าเป้าก็จะเป็นทางด้าน อาราดินนะครับผมเบอร์เจ็ดครับกับทางด้านอัพนะผมเบอร์สิบเอ็ดนะครับส่วนทางด้าน เอกวาดอร์นะครับจะมาในแผนการเล่นครับผม สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ คือภาพรวมนะครับผมยังมองว่า ทางด้านกาตาร์วันนี้เจ้าบ้านครับน่าจะ ชนะได้ไม่ยากผมแล้วก็สถิติในเรื่องของบอลโลกครับเวลาเปิดสนามเจ้าบ้านส่วนมากจะชนะซะมากกว่านะครับ แล้ววันนี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งเมตรแต่ว่าสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกนะครับผมมองว่าบอลคู่นี้แนะนำให้อยู่ที่กาตาร์ดีกว่านะเพื่อนๆเชียร์กาตาร์นะผมมันแน่นอนสำหรับคืนนี้นะครับก็เกมแรกนะผมแล้วก็เป็นเกมเปิดสนามนะครับขอฟันธงที่กาตาร์แล้วกันผมส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงสามารถเม้นได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูผลงานของพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาอีกสักประมาณ สองถึงสาม คู่นะครับเพราะบอลมันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมเนี่ยไปดูในช็อตนะผมเดี๋ยวผมจะลงให้ในช็อตอีกทีนึงนะครับในช็อตเนี่ยผมลงเยอะไว้เยอะมากๆผมเมื่อวานนี้ผมก็วิเคราะห์ทางด้านฝรั่งเศสเจอกับนอร์เวย์ไปก็เป็นบอลยูยี่สิบเอ็ดปีครับผมให้อยู่ที่นอร์เวย์นอร์เวย์ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็ได้มานะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจครับ เดี๋ยวจะมี ไอ ดี ไลน์ทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่พรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ